สวัสดีค่ะ วันนี้ DREAM KIDS Journey นะคะ เราอยู่ที่เซ็นทรัลอะไรนะ เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นที่ตรงนี้ชั้น 7 เป็น fun planet นะคะ นี่ เดี๋ยวขั้นแรกเราต้องไปซื้อตั๋วก่อน อ่ะ เข้าไปจินกระโดดอึ๊บ ตรงนี้ราคานะคะ ชั่วโมงละ80 บาท 80 บาทคูปอง50 บาท จินเร็วๆ เข้าไปข้างหลัง เข้าไปข้างหลัง โอ้โหโอ้ระวังระวัง ขอดูหน่อยนะ โอ้โห นี่มันห้องอะไรกันเนี่ย มันมีพัดลมนะคะ มีพัดลม ลูกโป่ง ลูกโป่ง มาม่าจะให้หาลูกโป่งอันไหนใหญ่ที่สุด ลูกโป่งอันไหนใหญ่ที่สุด ใครหาเจอทุกคน หยิบขึ้นมาเลย หยิบขึ้นมาเลย ไหนดูซิของมีกับของน้องจีนไหนใหญ่กว่ากัน เดี๋ยวมาจะหยิบอันใหญ่ที่สุดของมาม่า ของใครใหญ่กว่ากันเอามาดูดิ เวียนว่าไหนใหญ่กว่ากัน เอ้ยของวินเหมือนจะใหญ่กว่า ไปจีนไปวินหยิบไปแล้วน้องไปแล้ว
ปลาลูกโป่ง
วินอย่าพึ่งนะ
ฉันเป็นคนเหมือนกัน
ไปเร็วๆไปเร็วๆ อุ้ยเฮียวินเล่นเต่าอยู่นะ ข้างในเป็นห้องโถง ให้น้องเล่นด้วย ให้น้องเล่นด้วย อะไรนะ จีนพาออกมาเข้าไปดูในนั้นหน่อยปะ เข้าไปดูในนั้นหน่อยปะ มีอะไรตรงนี้มีอะไร ตรงนี้มีที่ระบายสีระบายสีด้วย เอาตรงนี้มาระบายสีตรงนี้ ตรงนี้เป็นบ่อทรายนะคะ แล้วก็มีรองเท้าให้เปลี่ยน แล้วก็เข้ามาในบ่อทราย จ้าเข้าไปด้วย เข้าไปด้วย อ่ะอุ้ยอะไรเนี่ย เข้าไปในนั้นไหม
บ้านปูใหม่
เข้าไปเร็ว โอ้โหหมามาจะไปได้ไหมเนี่ย เจนไปหาเฮีย เจนไปหาเฮีย นี่ไงเฮีย เดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะเวน ขึ้นไปกับน้องแล้วเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างนะมาไปอยู่นู้นสไลเดอร์ลงมานะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว จีนมานี่เลยวิ่งมานี่ เป็นเจนดูคุณเต่าคุณเต่า คุณปลาหมึกคุณปลาหมึก อันนี้เขามีเกมนะให้ปลาบอลจีนมาดูเร็ว มาดูเร็วมาอุ้ยคุณปลาดาวอยู่กับน้องจีนมาจะปลาบอลให้ดู โยนบอลเก็บปลาทอง เล่นเกมเล่นเกมปลาให้โดนนะปลาให้โดนตัวนะ เฮ้ยจะโดนไหมเนี่ยเฮ้ยโดนมันแล้ว เรียกเฮียวินวินมาช่วยหน่อยวิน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 มาช่วยหน่อย วินออกมาอยู่นี่มาช่วยหน่อย ออกมากำลังโยนบอลใส่ปลาปักเป้าเห็นไหม โอ้โหตีเลยเหรอ อุ้ยเจ้าปลาดาว ครับ ไปเล่นกับเพื่อนดีกว่าตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ผู้ปกครองนั่งดูนะคะ เดี๋ยวดูน้องก่อน จีนนั่งดีๆลูกเดี๋ยวพี่เขาแกว่งให้ <laughs> ด้านนู้นมีตรงกระโดดกระโดดอ่ะ ตรงนี้เป็นสปอร์ตนะคะ มีรถไถขานะคะ ให้ไถไปตามทางอ๋อตรงนี้จะมีตรงแบบกระโดดแล้วก็สไลเดอร์แบบ เป็นภูเขาไฟ กระโดดให้ดูหน่อยค่ะ โอ้โห มันสูงเกินไปไหมลูก ปีนตรงนี้ให้ดูหน่อยสไลเดอร์ตรงนี้ให้ดูหน่อย บินไปทางนี้ดิ ไปทางนี้ขึ้นทางนี้ <laughs> จีนขึ้นตรงนี้แหละ ขึ้นคนละด้าน ขึ้นทางนี้แหละ ระวังตกนะ มาเลยมาเลยหนึ่งสองสาม <laughs> จีนระวังตกนะ มาเลยมาเลย กอดอกด้วยนะกอดอกด้วยนะ กอดอกกอดอกกอดอก โอ้โห ไม่กลัวตกหรอ ไถขาไหมไถขาไหมคะ ไถขาไหมคะ เอารถคันไหนดีเอารถคันไหนดี เอาสีเขียวไหม หรือว่าเอารถสีชมพูไหมไปไถสีชมพูไหม อย่าเพิ่งนึง เฮียวินเรียกเฮียวินเรียกเดี๋ยวไปหาเฮียวินก่อน อะไรอะไรเดี๋ยวไปหา อ่ะ เดี๋ยวใส่รองเท้าใส่รองเท้าเดี๋ยวเข้าไปเล่น น้องจีนเปลี่ยนรองเท้าแล้ว ใส่ทับถุงเท้าที่เราใส่เข้ามาอีกทีหนึ่ง วินใส่ได้ไหมมาใส่ให้มา ได้ไหม อึ๊บโอเค นี่นะคะทรายก็เป็นทรายละเอียด
มา
จ๋า ทำขนมให้กินหน่อยค่ะจินจิน ขอกินหน่อยค่ะ โอ้โหล้างมือเหรอคะ
นี่ค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะมีช้อนไหมคะมีช้อนด้วยไหมคะ
มีจอนค่ะ
โอ้ยอย่าให้อันนี้หลุดนะอย่าให้เนี่ยตรงนี้เขามีสร้อยข้อมือให้เวลาเขาเรียกเขาจะเรียกตามสีสร้อยข้อมือ
อุ้ยมาดูดิ
โอ้ยอุ้ยดูต้องเอาวินเอาถ้วยไปรองไว้เลยเอาถ้วยไปรองไว้เลยน้ำแข็งใสหรือเปล่าเนี่ย ดูมันไหลลงมาใส่มันไหลลงมา
นี่ค่ะ จอน
มันใหญ่เกินไปหรือเปล่าคะจินจิน
อันนี้ก็ต้องไปนะคะ
อ๋อเปลี่ยนถ้วยเหรอคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เราต้องรู้จัก นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะช้อนหน่อยค่ะ โอ้ อาม เฮ้ยขอบคุณนะ อีวินกำลังก่อสร้างอะไรอยู่ครับโอ้โหถ้วยนั้นขอกินได้ไหมอะวิน
เอามาชิมครับ
โอ้เต็มแล้วขอกินหน่อยครับ
แต่ต้องให้เต็มของจานก่อน
เอาช้อนมาด้วยนะช้อนมาด้วยนะ อันนี้อะไรเหรอคะ
น้ำค่ะ
โอ้โหอ้ามโอ้โหรสชาติอร่อยมากเลยค่ะ เฮียวินเสร็จหรือยังรอกินนานแล้วเนี่ย โอ้โหขอบคุณมาก
ช้อนครับ
นี่คืออะไรอ่ะนี่คืออาหารอะไรครับ
เอาไปชิมครับ
โอ้อ้ำ โอเคโอเค อิ่มแล้วจ้ะ เอาคืนไปได้เลยจ้ะอิ่มแล้วจ้ะ วิน เฮียวิน ถอดแล้วเอาไปวางไว้ตรงนู้นด้วย เอาไปวางไว้ดีๆครับ โอเคไปวิจิตปะ ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ไม้แค่เอง
ไปเล่นตรงนู้นไหมที่มันเป็นของเล่นไหมขายของไหม
สายกอดเหรอ
นี่เป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดของพี่เขา นี่ ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ที่เราเข้ามา ฝั่งนี้จะเป็น Kid Creation ไป มีอะไรบ้างนะ เฮ้ยอันนี้นี่เจ้าหญิงเหรอเนี่ย สวัสดีค่ะกระจกวิเศษ กระจกวิเศษบอกข้าเถิด จินจินจ๋าเป่าผมหน่อยมา กระดาษต่างๆปากกา กระดาษน่าจะให้ระบายสีได้ อะไรคะขายอะไรคะ โอ้ยมีเฟรนช์ฟรายด้วยเหรอคะขอกินหน่อยได้ไหม โอ้ยตัวนั้นกุ้งตัวใหญ่เหรอ มีกินเอาไปติดกันดิเอากุ้งไปติดกันดิ กุ้งอ่ะสองตัวเป็นตัวหนึ่งเอามาติดกันดิลองเอาไปติดกันดิมันติดกันยังไง ติดยังไง จินรู้ไหมมันติดกันอย่างนี้ได้ด้วย นี่ใช่ไหมกับนี่ใช่ไหมอาจินถือไว้ถืออันนี้ไว้เอามาติดกัน เป็นกุ้งตัวใหญ่ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้โห อุ้ยจินมีขนมด้วยขนมใส่จานให้แม่หน่อยค่ะ
ไหน
เนี่ยอาจารย์ใส่ขนมให้หน่อยค่ะ ขนมอะไรน่า
อาจารย์
ไอ้ขนมอันนั้นก็ได้ขนมน่าอร่อยมากเลย
นี่มันเจ๊กอะ
โอ้ขนมเค้กเหรอขอกินหน่อยได้ไหมคะ
ถ้าจะ
เอามาสิคะ
เอาวางไว้นี่นะ
เอาเหรอไม่ให้แม่เหรอ
มันนั่งตรงนี้
อ๋อโอเค นั่งตรงนี้ได้เหรอคะ
หนูนั่งที่ตรงเค้ก นะ มีเจลลี่
มีเชื้อโรคด้วยเหรอคะ?